สวัสดีเช้าวันพุธที่ ห้า มิถุนายนค่ะ ยอดเปิดรับสมัครงานเมษายน แปดล้านหกหมื่น ต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อัตราส่วนตำแหน่งงานว่างต่อจำนวนผู้ว่างงานลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดสอง เท่า ต่ำสุดตั้งแต่มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐเย็นลงโดยทั่วไป ยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวลงอีกเมื่อคืนนี้ค่ะ สอง ปีต่ำกว่า สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีต่ำกว่า สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวยาวลงแรงกว่าตัวสั้น ส่งผลให้ ยู เอส Treasury Yield Curve Inverted มากกว่าเดิม Growth Sectors บวกสวนหุ้นในกลุ่ม Cyclicals ซึ่งปิดลบ เห็นได้ชัดค่ะว่าตลาดสหรัฐอยู่ในโหมดเงินเฟ้อชะลอ เงินฝืด หรือ Disinflation Deflation ใน สอง วันทำการแรกของสัปดาห์ ทางฝั่งของไคซิน พี เอ็ม ไอ ภาคบริการจีนพฤษภาคม ห้าสิบสี่จุดศูนย์ สูงสุดใน สิบ เดือน ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ ห้าสิบสองจุดหก และเติบโตเร็วขึ้นกว่าเดือนก่อน ซึ่งอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเริ่มยืนได้หลังโดน Algo Traders ถล่มขายตามโปรแกรมอ้างผลประชุม OPEC Plus ดังนั้น Disinflation Deflation Trades น่าจะซาซาไปในไม่ช้า ตลาดแรงงานสหรัฐเย็นลง เศรษฐกิจจีนฟื้น น่าจะขับเคลื่อนตลาดเข้าสู่บรรยากาศดีๆ Goldilocks อีกครั้งค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงต้นดีดขึ้นก่อนไหลลงมาแกว่งในแดนลบจนถึงปิดตลาด เป็นไปตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นเอเชียหลังไร้ปัจจัยใหม่ และยังเผชิญแรงขายนักลงทุนต่างชาติกดดัน ประกอบกับความไม่แน่นอนทางการเมือง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยจากช่วงเช้า ปัจจัยที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของเงินบาทส่วนหนึ่งมาจากเงินเยนที่แข็งค่าขึ้น ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเป็นครั้งแรกในรอบ สาม วันทำการ เนื่องจากหุ้นในกลุ่มยานยนต์ได้รับผลกระทบจากเงินเยนที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ตลอดจนเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทดสอบความปลอดภัย ซึ่งทำให้ต้องระงับการจัดส่งรถยนต์บางส่วนนิกิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่หก จุด ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกด้วยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนในสัปดาห์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันเก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลแรงงานที่อ่อนแอเกินคาด ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดสองเก้า จุด บวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันแป ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันอังคารเนื่องจากการลดลงของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ถ่วงหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่และพลังงานลง แม้การซื้อขายเป็นไปอย่างระมัดระวังก่อนการประชุมกำหนดอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี ในวันพฤหัสนี้ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าจุดหกสี่ จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันสองร้อยสามสิบสองจุดศูนย์สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยโดยระหว่างวันดัชนีดอลลาร์ปรับตัวขึ้นก่อนที่จะอ่อนแรงลงในช่วงท้ายตลาด ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ เพื่อประเมินแนวโน้มตลาดแรงงานและทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารลงไป หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์ยี่สิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดยังคงถูกกดดันจากความกังวลว่ากลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้ แม้มีสัญญาณบ่งชี้ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดอ่อนแอลงแล้วก็ตาม ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์ห้าสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคารโดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้เพื่อประเมินแนวโน้มตลาดแรงงานและทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลบ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ